เป็นการสำรวจของกรุงเทพโพลนะคะเขาสำรวจความคิดเห็นประชาชนเรื่องที่สุดแห่งปีประจำปี
ครับ
2563 ในด้านต่างๆโดยพบว่านะคะข่าวที่ประชาชนสนใจแล้วก็ติดตามมากที่สุดแห่งปีแน่นอนค่ะหนีไม่พ้นนะคะเรื่องของสถานการณ์โควิด-19
อืม
แล้วก็การล็อกดาวน์ในประเทศไทยก็คือร้อยละ 87.5 นะคะ
ค่ะ
รองลงมาคือข่าวสาวลักลอบเข้าไทยแล้วก็ติดโควิด-19 อันนี้ร้อยละ 63.7 ตามด้วยข่าวรัฐบาลประกาศเยียวยาประชาชนช่วงโควิด-19 ร้อยละ
อืม
61.5 นะคะรองลงมาก็เป็นข่าวจากคลั่งกราดยิงกลางเมืองโคราชร้อยละ
อืม
34.9 นะคะแล้วก็ข่าวครูทำร้ายเด็กนักเรียนอนุบาลร้อยละ 34.4 ส่วนข่าวต่างประเทศที่น่าสนใจแล้วก็ติดตามมากที่สุดแห่งปีก็หนีไม่พ้นเรื่องโควิดอยู่ดีนะพี่บอลนะคะเขาบอกว่าประมาณร้อยละ
ใช่ค่ะ
79.4 นะรองลงมาก็คือข่าวการคิดค้นวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19
อืม
ร้อยละ 60.6 ตามด้วยข่าวการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐค่ะส่วนบุคคลในสังคมไทยที่น่าชื่นชมแล้วก็น่ายกย่องที่สุดแห่งปีอันนี้เห็นด้วยอย่างมากนะคะเพราะว่า
แน่นอนแน่นอน
เป็นทีมแพทย์แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ผู้เป็นด่านหน้าสู้โควิด-19 แล้วก็ลองลงมานะคะร้อยละ 59.2 ก็คือข่าวของพี่ตูนบอดี้สแลมนะแล้วก็โน้ตอุดมกับโครงการตลาดนะกับโครงการตลาดใจเปิดรับบริจาคเพื่อซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์สำหรับโควิด-19
อืม
นะคะแล้วก็ตามมาด้วยนะคะนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบคสุดหล่อของเราเนี่ย
อืม เนื้อหอมมาก
<laughs> ใช่นะคะร้อยละ 10.7 นะคะ
<laughs> ครับ
แล้วก็คนนี้แน่นอนนะติดโผอยู่แล้วบินบรรลือฤทธิ์นะคะลงพื้นที่ช่วยแจกของช่วยเหลือสังคมนะคะปิดท้ายที่ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณมือปราบโควิดนะฮะ
อาแน่นอนนะ อืม เป็นมือปราบเลยอะ <chuckles>
อันนี้สังคมพยกย่องให้เป็นมือปราบโควิดนะคะ
ครับ
ส่วนโครงการในดวงใจของประชาชนหรือว่ามาตรการช่วยเหลือของรัฐบาลที่ประชาชนเขายกย่องให้เป็น the best นะของปีนี้ก็คือโครงการคนละครึ่งนี่แหละค่ะ
อาอันนี้แน่นอน
ร้อยละ 44.6 รองลงมาก็คือเราไม่ทิ้งกันร้อยละ
อืม
19 นะคะตามด้วยมาตรการลดค่าน้ำค่าไฟแล้วก็คืนเงินประกันค่าไฟค่าน้ำ 15.4 ค่ะ
อืม
แล้วก็ที่สุดแห่งการเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตในปีนี้แน่นอนค่ะเกี่ยวข้องกับโควิดอีกแล้วนะคะ
ครับ
การใช้ชีวิตแบบวิถีใหม่หรือว่า New Normal นี่แหละ
อืม
ร้อยละ 77.9 นะคะ
ครับ
รองลงมาคือการงดใช้ถุงพลาสติกลดโลกร้อนนะคะตามด้วยการโอนแล้วก็จ่ายเงินผ่านแอปแล้วก็การสแกน QR Code ร้อยละ 43 นั่นเองค่ะ